อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่ไปเติบโตในญี่ปุ่นครับ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของญี่ปุ่นเลยที่ได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับ ทีนี้การจะเผยแผ่อะไรนี่ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยม แล้วไม่ใช่ว่าอนุรักษ์นิยมธรรมดานะ เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับ รองเท้ายี่ห้อไทยแท้รองเท้านันยางใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต แต่ว่าพุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดอย่างมากครับ มีชาวต่างประเทศหลายคนที่เขาเดินทางไปในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้มีโอกาสพบปะกับชาวญี่ปุ่นจำนวนมากนะ ตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงได้พบกับพระชาวญี่ปุ่นในจำนวนผู้คนเหล่านั้นด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาคือพระชาวญี่ปุ่น เพราะว่าในประเทศญี่ปุ่นครับ บางคนก็เป็นพระแนวนักบวชในพระพุทธศาสนาเลย คือแต่งกายเป็นนักบวช แล้วก็มีพระญี่ปุ่นบางนิกายเหมือนกัน ที่มีความเป็นอยู่เหมือนกับชาวบ้านนะดำเนินชีวิตปะปนอยู่ในสังคมแยกไม่ออกเลย ประกอบสัมมาอาชีพเหมือนกับประชาชนคนอื่นๆทั่วไป อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนาในแบบญี่ปุ่น แต่ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมประเพณีจะแตกต่างกับที่เรารู้จักมานะ แต่ก็ยังโชคดีครับที่ว่าเขาก็นับถือธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ย้อนไปเมื่อสมัยพุทธศักราช 1095 ครับ ก็ประมาณ 1,473 ปีที่แล้วนะ ในช่วงนั้นนะเป็นช่วงปีที่ 13 ในรัชสมัยของพระเจ้าจักรพรรดิกิมเมอิ ท่านก็เป็นจักรพรรดิมิกาโดครับ พระองค์ที่ 29 ของญี่ปุ่น ที่จริงก็อาจจะมีเหตุการณ์พระพุทธศาสนามาสู่ญี่ปุ่นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ในครั้งนั้นนะ แผ่นดินเกาหลีเขายังแบ่งแยกกันเป็น 3 แว่นแคว้น แคว้นหนึ่งก็อยู่ฝ่ายเหนือชื่อว่าโกมา เรียกอีกอย่างว่าโกคูเรียว อีก2แคว้นอยู่ทางฝ่ายใต้ชื่อว่าชิราคิหรือว่าศิลาเนี่ยแหละ อยู่ด้านตะวันออกแคว้นหนึ่งกับกุดาราหรือปีกเซ อยู่ทางด้านตะวันตกอีกแคว้นหนึ่งคือแยกกระจายกันเลยครับ สมัยนั้นชนชาวเกาหลีเขาก็จะได้ข้ามทะเลญี่ปุ่นมาบ้างนะ และทีนี้ พุทธศาสนาเนี่ยได้ไปเผยแพร่ที่เกาหลีก่อน หลังจากนั้นพอเกาหลีข้ามมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็นำพระพุทธศาสนามาเผยแพร่แก่ชาวญี่ปุ่นในเกาะกิวชิวภาคเหนือ ในตอนนั้นครับ กษัตริย์เมเซโอแห่งแคว้นกุดาราก็ชาวเกาหลีนั่นแหละเขาได้ส่งราชทูตชื่อว่านุริชิชิเกอิ มายังราชสำนักญี่ปุ่น แล้วก็ทรงมอบให้ราชทูตของเขานะ่ะนำพระพุทธรูปทองเหลือง หุ้มทองคำหนึ่งองค์ รวมไปถึงราชทัตคัมภีร์พระสูตรต่างๆ แล้วก็มีพระราชสารฉบับหนึ่งด้วย นำมาเข้าเฝ้าทูลถวายแก่พระเจ้าจักรพรรดิ ในพระราชสารนั้นครับ พระเจ้าเซเมโอที่เป็นชาวเกาหลีนะ ก็ได้บรรยายคุณงามความดีของธรรมะของคำสอนต่างๆ แบบคร่าวๆนะมาสู่ท่านจักรพรรดิ เพราะว่ากษัตริย์เซเมโอชาวเกาหลีท่านนั้นนะมีความปลาบปลื้มในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับ แล้วก็มีเล่าถึงอานิสงส์แห่งการบูชาพระพุทธรูปรูปนี้ แถลงความเป็นมาแห่งพระพุทธศาสนาก็คือเล่าตำนานมาเล็กน้อยนะ ตั้งแต่เผยแพร่ออกจากชมพูทวีป จนมาถึงเข้าสู่ประเทศจีนไปจนถึงเกาหลีเลยในคำบรรยายนั้น แล้วก็ประกาศว่าที่ส่งราชทูตมาในครั้งเนี้ยเพราะว่าท่านอยากจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ปรากฏกว้างไกลออกไป ก็ตามคำทำนายว่าพระธรรมวินัยจักแพร่หลายมาทางทิศตะวันออก เหตุการณ์ครั้งเนี้ยนับว่าเป็นการนำพระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการครับ แล้วทีนี้นะ พระจักรพรรดิกิมเมอิผู้อนุรักษ์นิยมขั้นสุดยอด แล้วก็ไม่รู้จักพระพุทธศาสนามาก่อนท่านบอกว่า เรายังไม่เคยได้สดับคำสอนอันวิเศษอัศจรรย์เช่นนี้มาก่อนเลย เราไม่เคยได้เห็นสิ่งใดมีความงดงามผ่องใสน่าอิ่มใจ เหมือนดั่งพระพักตร์ของพระพุทธรูปนี้เลย พระพุทธรูปองค์นั้นก็จะคล้ายๆกับพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ ก็คือจะมีสีหน้าที่ดูนิ่งเฉย แล้วก็ มียิ้มอ่อนๆนิดนึงประมาณนี้ ซึ่งแตกต่างจากรูปปั้นต่างๆในญี่ปุ่นในตอนนั้นนะก็คือจะมาจากทางจีนซะส่วนมาก ก็จะเป็นแนวหน้าโหดๆเนี่ย เทพเจ้าต้องหน้าดุๆโหดๆถึงจะน่านับถืออะไรประมาณนั้นนะ ส่วนมากรูปปั้นในญี่ปุ่นก็จะอยู่แบบนี้ครับ ซึ่งแตกต่างจากพระพุทธรูปมากเลย เป็นเรื่องแปลกที่คล้ายกับว่าพระพุทธรูปมีเมตตาให้กับท่าน แค่ครั้งแรกที่เห็นองค์จักรพรรดิก็มีความรู้สึกเช่นนั้นแล้ว ทีนี้พระองค์ก็ได้ตรัสขอความเห็นจากบรรดาข้าราชสำนัก ท่านโซคาโน อินาเมเป็นสมุหานายกครับ กราบทูลถวายความเห็นว่า พระพุทธศาสนาจะต้องเจริญรุ่งเรืองด้วยดีในประเทศญี่ปุ่นแน่นอน เพราะว่าคำบรรยายในพุทธศาสนาในสารแบบคร่าวๆนะครับ ก็จะมีคนมาอ่านให้ทั้งพระราชสำนักฟังพร้อมกันในตอนนั้น หลายคนก็รู้สึกอัศจรรย์ใจแล้วก็ปลาบปลื้มไปพร้อมกับตอนที่มองพระพุทธรูปนะ แต่ว่าก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยเช่นกัน นั่นก็คือท่านโมโนโนเบโนโอโกชิเป็นสมุหกลาโหมครับ กับท่านนากาโตมิเป็นเสนาบดีฝ่ายศาสนพิธีในลัทธิชินโตอาก็แน่ละเพราะว่าท่านอยู่ในลัทธิชินโต ก็ได้แสดงความเห็นคัดค้านอย่างรุนแรงว่า พระจักรพรรดิญี่ปุ่นได้ทรงบูชาเทพเจ้าประจำชาติมาแต่บรรพกาล ถ้าหากมีสิ่งผิดแปลกเข้ามาในบ้านเมืองเนี่ย ก็จะก่อความพิโรธแก่เทพเจ้าประจำชาติที่ทรงพิทักษ์รักษาบ้านเมืองมาตลอด กลายเป็นสงครามย่อมๆในท้องพระโรงครับ ก็มีการโต้เถียงกัน ทีนี้พอมีความคิดเห็นขัดแย้งกันแบบเนี้ย พระจักรพรรดิก็ได้ทรงตัดสินว่าให้ทั้งสองศาสนามาลองอยู่ร่วมกันก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าในใจของพระจักรพรรดิในตอนนั้นก็คล้ายๆกับว่าจะเอนเอียงมาทางพุทธศาสนาแล้วเพียงแค่ได้อ่านคำสอนเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าจะเอาพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ตั้งไว้ในท้องพระโรงเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาในภายหลังก็เลยพระราชทานพระพุทธรูปแก่โซคาโนท่านที่เห็นด้วยนะให้เอาไปสักการะบูชาเป็นการส่วนตัวก่อนที่บ้านของท่าน และเหตุการณ์ครั้งนี้เองครับได้เป็นสาเหตุให้เกิดความบาดหมางระหว่างตระกูลทั้งสองสืบมาเป็นเวลาเกือบ 40 ปีเลย ด้วยความเห็นต่างกันทางศาสนานี้แหละ พระจักรพรรดิพระองค์ถัดมามีพระนามว่าบิดัสสุนะเป็นโอรสของพระเจ้ากิเมอินี่แหละ ก็เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช 1105 ครับ ทรงไม่ได้ใส่พระทัยในพระพุทธศาสนาเลย ก็รู้มาคร่าวๆว่าเสด็จพ่อของท่านมีความชื่นชอบในพระพุทธศาสนาแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้ต่อยอดอะไรครับ ทีนี้ท่านก็อยู่มาจนสวรรคต ก็หมดยุคของท่านไปในตอนนั้นก็ลัทธิชินโตก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อมาครับ พระจักรพรรดิโยเมอิซึ่งเป็นพระอนุชาได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อเป็นมิกาโดองค์ที่31นะ และพระเจ้าโยเมอิองค์นี้นี่เองครับทรงเป็นพระจักรพรรดิพระองค์แรกเลยที่ทรงประกาศความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทั้งที่ในตอนนั้นนะพระพุทธศาสนาเหมือนจะดับไปแล้วอะแต่ทีนี้ท่านเกิดเลื่อมใสขึ้นมาเพียงแค่ได้อ่านคำสอนคร่าวๆที่ยังอยู่ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายยิ่งนะครับพอพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ไม่นานก็ประชวรหนัก ก็เป็นเหตุให้ประชาชนเศร้าโศกมากเพราะว่าท่านเป็นคนดีมากแล้วทุกคนชื่นชอบท่านมากเลย ก็ไม่แน่ใจว่าท่านโดนอะไรมาหรือเปล่านะ พากันไปแสวงหาพระไปสวดถวายเพื่อให้หายประชวรชาวบ้านน่ะคือรักท่านมาก จะหมอผีหมอชินโตหมอเทวดาอะไรก็ช่างเหอะพามาให้หมดอยากให้ท่านหาย และในครั้งนี้เองครับได้มีบุรุษผู้หนึ่งชื่อว่ากุรัสสุกุริ แล้วท่านกุรัสสุกุรินี่เองท่านออกบวชเป็นพระภิกษุนะในขณะที่ตอนนั้นพระพุทธศาสนายังไม่ค่อยได้รับความนิยม หลังจากที่ออกบวชเป็นพระภิกษุมาได้สักพักใหญ่ๆนะก็ได้มาสาธยายถวายพระจักรพรรดิก็ประมาณว่าบรรยายธรรม ก็ถูกใจท่านจักรพรรดิเลยครับก็อาการดีขึ้นนะ แต่ว่าเวลาผ่านมาอีกสักหน่อยหนึ่งท่านก็ป่วยลงอีกแล้ว ทีนี้หลายๆคนในตอนนั้นก็สงสัยแล้วว่าใครทำอะไรท่านหรือเปล่านะ แต่เราจะไม่เจาะลึกครับเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของทางญี่ปุ่นเขา ในตอนที่ป่วยหนักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพระจักรพรรดิก็มีพระประสงค์ให้สร้างพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ายากุชินโยไร ประมาณว่าหลังจากฟังธรรมท่านก็ไม่ได้กลัวตายแล้วนะแต่ท่านอยากจะทำอะไรสักอย่างก่อนที่ท่านจะ สวรรคตไปครับ พระนางซุยโกซึ่งเป็น กนิษฐภคินีก็ประมาณว่าเป็นน้องหญิงก็ได้ทรงรับภาระในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ แต่พระจักรพรรดิก็ได้สวรรคตก่อนที่จะสร้างพระพุทธรูปเสร็จ ก็นึกถึงเรื่องของพระพุทธเจ้าเลยมีพราหมณ์คนหนึ่งเขาก็ร้องไห้เสียใจ พระพุทธเจ้ายังเด็กอยู่เลยเขาก็ถามกันว่าร้องไห้ทำไม พราหมณ์คนนั้นปาดน้ำตาพร้อมกับบอกว่าเสียใจที่อายุขัยของเขาน่ะไม่ยืนยาวพอที่จะได้เห็นท่านเป็นพระพุทธเจ้า อยากจะอายุยืนยาวกว่านี้เหลือเกินอยากจะฟังคำสอนตอนที่ท่านสำเร็จแล้ว ต่อมาครับเมื่อพระเจ้าโยเมอิสวรรคตไปแล้วนะตระกูลโซคาเขาก็ได้อัญเชิญพระเจ้าสุซุนขึ้นครองราชย์ แต่ว่าพระองค์ก็ครองราชย์ได้เพียง5ปีก็โดนปลงพระชนเสียชีวิตไป ในตอนนั้นก็ค่อนข้างจะดูเดือดเลยครับในวงการนั้นก็เป็นยามวิกฤตเลยในที่สุดขุนนางก็ได้อัญเชิญพระนางซุยโกซึ่งเป็นน้องหญิงนั่นแหละ ขึ้นครองราชย์เป็นมิกาโดพระองค์ที่33นับเป็นพระจักรพรรดินีพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และทีนี้ครับความเจริญเริ่มเข้ามาสู่ญี่ปุ่นแล้ว พระจักรพรรดินีซุยโกเนี่ยก็ได้ทรงสถาปนาเจ้าชายโชโตกุที่เป็นโอรสของพระเจ้าโยเมเอียนะตอนนั้นท่านก็อายุ19ปีเจ้าชายโชโตกุนะมาเป็นมงกุฎราชกุมาร เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินมีสิทธิ์ขาดในการว่าราชการทั้งปวงเลย และเจ้าชายพระองค์นี้เองครับ ที่ได้ทรงวางรากฐานการปกครองของประเทศญี่ปุ่นนะ ท่านนะสร้างสรรค์วัฒนธรรมแล้วก็เชิดชูพระพุทธศาสนา ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเจริญก้าวหน้ามากเลยในตอนนั้นเพราะว่ามีแนวคิดแบบใหม่ขึ้นมาสำหรับชาวญี่ปุ่นในตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเหมือนกันนะ พอเชิดชูพระพุทธศาสนาปุ๊บประเทศญี่ปุ่นเจริญเฉยเลยแปลว่ามีความเชื่อแนวคิดอะไรแบบใหม่ที่ทำให้เป็นสากล ตลอดระยะเวลาที่ทรงบริหารราชการแผ่นดินอยู่30ปี เจ้าชายก็ได้ทรงตั้งโรงเรียนประกาศธรรมนูญปกครองอาณาจักร ทรงส่งราชทูตแล้วก็นักศึกษาไปศึกษาวิชาการจากประเทศจีน เริ่มการเร่งรัดสร้างอุตสาหกรรมส่งเสริมการรักษาพยาบาลคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะมีการสงเคราะห์คนกำพร้าแล้วก็คนทุพพลภาพซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย จะเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่คือหนึ่งในคำสอนที่ท่านได้เรียนรู้มาจากพุทธศาสนา ก็ไม่แน่ใจนะ จนในที่สุดครับพระพุทธศาสนาเบ่งบานในญี่ปุ่นอย่างเต็มที่วันที่1กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 1137 พระองค์ได้ทรงประกาศพระจักรพรรดิราชโองการเชิดชูพระรัตนตรัย คราวนี้พระพุทธศาสนาก็ประดิษฐานอย่างมั่นคงในญี่ปุ่นครับ ความขัดแย้งระหว่างตระกูลโซคากับตระกูลโมโนโนเบะนะก็ได้ยุติลงเลยที่ว่ามีความเชื่อต่างกัน เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง ประชาชนญี่ปุ่นก็รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในฐานะพุทธศาสนิกชนข้าราชการทหารและพลเรือนทั้งปวง ต่างก็แข่งขันกันสร้างวัดพระพุทธศาสนาครับ เพื่อที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแด่พระจักรพรรดิและก็บรรพบุรุษ แล้วก็ได้สร้างสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นมาเป็นอันมากคือเติบโตอย่างมากจนน่าตกใจเลย ทีนี้ย้อนไปนิดนึงครับในตอนที่พระจักรพรรดิโยเมอิประชวรหนักในตอนนั้นแล้วอยากจะให้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแต่ท่านก็สวรรคตไปซะก่อนนะ ก็ยังคงดำเนินต่อมาจนสำเร็จบริบูรณ์ในพุทธศักราช 1150 อันเป็นปีที่ 15 ในรัชกาลแห่งพระจักรพรรดินีซุยโก ก็คือน้องหญิงของท่านนั่นแหละ แล้วก็ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปพระองค์นี้นะไว้ในวัดที่โปรดให้สร้างขึ้นณเมืองนารา เป็นวัดที่มีโครงสร้างเป็นไม้ล้วนเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ มีชื่อว่าโฮริจิ ซึ่งแปลว่าวัดสัทธรรมไพโรจน์ ทีนี้วัดทั้งปวงที่ราชการจัดให้สร้างขึ้นในคราวแรกก็ได้รับนามว่าโฮริวจิโฮโกจิทั้งสิ้น ยิ่งกว่านั้นนะยุคสมัยนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นยุคโฮโก ซึ่งแปลว่ายุคที่สัจธรรมไพโรจน์อีกด้วย ทีนี้มาพูดถึงเจ้าชายโชโตกุครับที่ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในตอนนี้นะ ท่านได้ทรงประกาศ มันน่าตกใจมากเลย คล้ายๆเหมือนอยากจะบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติอะไรประมาณนั้น ท่านประกาศว่าธรรมนูญ 17 มาตรา ธรรมนูญนี้ได้ประกาศหลักสามัคคีธรรมของสังคม ซึ่งเกิดมีขึ้นได้ด้วยการอาศัยการเคารพเชื่อถือพระรัตนตรัย อันเป็นเครื่องกำจัดความชั่วร้ายและความประพฤติผิดนานา พร้อมทั้งบัญญัติความสัมพันธ์ระหว่างพระมหาจักรพรรดิกับประชาชนด้วยนะ แล้วก็หลักปฏิบัติสำหรับข้าราชการทั้งปวง ตามหลักธรรมที่เหมาะสม แต่เจ้าชายโชโตกุยังไม่หยุดแค่นั้นครับ ในพุทธศักราช 1149 เอาจริงๆเลยนะในสายตาของชาวญี่ปุ่นในตอนนั้นน่ะ ท่านเป็นเหมือนกับว่าพระภิกษุองค์หนึ่งเลย นี่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งพระจักรพรรดิท่านคงจะบวชไปแล้ว ในตอนนั้นครับท่านก็ได้ทรงแสดงเทศนาในโชมังเคียวสูตร แล้วก็โฮเกเกียวสูตร หน้าพระที่นั่ง เหตุการณ์เนี้ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นการแสดงเทศนาเกี่ยวกับพระสูตรในประเทศญี่ปุ่น และพระองค์เนี่ยก็ได้โปรดให้จารึกเทศนาต่างๆ ลงเป็นลายลักษณ์อักษรก็ประมาณว่าท่านพูดอะไรไปเนี่ยให้จดเอาไว้นะ ทำเป็นหนังสือ แล้วก็ได้ส่งนักปราชญ์เป็นราชทูตไปยังราชสำนักของจีน เพื่อที่จะขอติดต่อทางวัฒนธรรม ได้นำเอาตำราแล้วก็คัมภีร์พุทธศาสนารวมถึงอรรถกถาต่างๆ เข้ามาสู่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นครับ แม้เจ้าชายเองเนี่ยก็ได้ทรงแต่งคัมภีร์อรรถกถาแสดงหลักธรรมตามแนวศรัทธาของท่านด้วย แต่ถ้าจะถามว่าเป็นพุทธศาสนาแบบเดียวกันกับที่เรารู้จักไหมก็ จะมีความคล้ายกันเฉยๆครับ แต่ว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะเหมือนกันเลย พระพุทธศาสนาที่เจ้าชายโชโตกุทรงนับถือปฏิบัติครั้งนั้นมีชื่อเรียกเป็นพิเศษว่าเอกยาน เป็นคำสอนแบบเชื่อมประสานระหว่างมหายานกับหินยาน มีธรรมกายเป็นวัตถุประสงค์ ไม่มีการแบ่งแยกระหว่างพระสงฆ์และคฤหัสถ์ มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติธรรมรวมอยู่ในชีวิตประจำวัน โดยที่ไม่ต้องสละเหย้าเรือนหรือว่าอยู่ในป่าเขาอันวิเวก ก็คืออยากให้ทำมาหากินด้วยแล้วก็อยู่ในพระพุทธศาสนาไปด้วย แนวความเชื่อและปฏิบัติธรรมของเจ้าชายโชโตกุนี้ก็นับว่าเป็นที่มาอย่างหนึ่งแห่งวิวัฒนาการของพระพุทธศาสนาแบบญี่ปุ่น อันมีลักษณะพิเศษจำเพาะตน ก็อย่างที่เราคุ้นๆกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ เจ้าชายโชโตกุได้สิ้นพระชนม์ไปเมื่อพุทธศักราช 165 คราวนั้นนะบันทึกทางประวัติศาสตร์เล่าว่า บรรดาประชาชนทั้งปวงมีความโศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก เปรียบเหมือนมารดาบิดาผู้ชราที่ต้องสูญเสียบุตรคนเดียวของตน หรือเหมือนบุตรน้อยที่บิดามารดาผู้การุณมาพลัดพรากไป เหมือนฟ้าและดินสถานทลาย หรือเดือนและตะวันดับแสงลงฉะนั้น นับได้ว่าเป็นพระจักรพรรดิองค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ณ อาคารแห่งหนึ่งในวัดโฮริวจิ ชาวญี่ปุ่นก็ได้สร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งขนาดเท่ากับองค์เจ้าชายโชโตกุเลย ประดิษฐานไว้เป็นอนุสรณ์แห่งคุณความดีของพระองค์ ต่อมาก็มีเรื่องปัญหาการเมืองนิดหน่อยนะ ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงอำนาจกัน แต่สุดท้าย พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นอยู่ดี ทั้งในด้านการศึกษาแล้วก็การปฏิบัติธรรม เขาปฏิบัติธรรมกันด้วยนะ เน้นธรรมกันเลยแหละ ประเพณีพิธีกรรมแล้วก็วันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาก็มีขึ้นมาเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้กลายเป็นส่วนสำคัญแห่งวัฒนธรรมของชนชาติญี่ปุ่นสืบมา แต่ด้วยความที่เจริญเกินไปครับ ก็มีปัญหาขึ้นมา ในตอนนั้นนะก็มีการนำหลักธรรมคำสอนจากทางจีน แล้วจีนเขาโอ้โห แบ่งแยกเป็นหลายนิกายมากเลย พุทธศาสนานิกายต่างๆ ก็ประมาณว่าแล้วแต่ว่าเจ้าอาวาสสำนักนั้นน่ะเขาจะชอบแนวไหนอย่างเช่น คนนี้ชอบกินเนื้อนะ ก็แบบว่ากินเนื้อได้ คนนี้ไม่ชอบกินเนื้อชอบกินแต่ผักก็เคร่งไปเลย ต้องกินแต่ผัก แล้วมีถึง6นิกายนะครับ ที่เขายอมรับในทางราชการนะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้มากเลย สำนักนั้นสำนักนี้ก็มีการดัดแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้าไปในแบบที่ตัวเองชอบ ในประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะ คือตีความพระธรรมคำสอนไปในทางที่ตัวเองชอบ แล้วก็ทางที่หลายๆคนชอบ ก็กลายเป็นว่าศาสนาเป็นเรื่องของความชอบมากกว่าความจริงไปแล้ว มาดูว่า 6 นิกายใหญ่ๆนี้มีอะไรบ้าง อันแรกคือนิกายซานรอน หรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่านิกายมาธยมิกะ เริ่มนำเข้ามาทางเกาหลีนะ ได้เจริญแพร่หลายด้วยการอาศัยการศึกษาโดยตรงจากประเทศจีน มีคำสอนมุ่งอยู่ในศูนย์ตาไม่ใส่ใจต่อความเป็นไปของชาวโลก นิกายที่2ก็คือนิกายฮอสโซ นำเข้ามาโดยท่านโดโช ซึ่งได้ไปศึกษาในประเทศจีน จีนอีกแล้ว ท่านผู้นำนิกายแห่งนี้ส่งเสริมงานสังคมสงเคราะห์เป็นอย่างมากครับ ทีนี้พอท่านมรณภาพไปนะก็ยังได้รับความนิยมต่อมานะ เพราะว่าเป็นการอนุโลมให้เข้าได้กับหลักธรรมส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นการตัดทอนความสิ้นเปลือง นำเอาส่วนที่พึงจะเป็นรายจ่ายไปใช้สร้างอารามใหญ่ๆได้ ออกแนวนักบัญชีแล้วก็ช่วยเหลือผู้คน นิกายที่3 นิกายเคงอน เป็นวิวัฒนาการจาก2นิกายแรกเมื่อกี้นะครับ นำเข้ามาโดยตรงจากประเทศจีน นิกายนี้ก็แสดงหลักของเอกยาน แล้วก็เป็นนิกายเดียวแห่งยุคนาราที่ยังคงอยู่รอดถึงสมัยหลังต่อมานะ นิกายที่4คือนิกายริสุ หรือที่เรียกว่านิกายวินัย ก็อยู่ในฝ่ายหินยานครับ ประดิษฐานลงมาในญี่ปุ่น ก็มาจากจีนอีกนั่นแหละ มีการประกอบพิธีอุปสมบทภิกษุ 80 รูปกับสามเณร 440 รูป แล้วก็ได้ถวายโพธิสัตว์ศีลแด่พระจักรพรรดิกับพระจักรพรรดินีในโกเกนด้วย นิกายนี้สอนให้เว้นจากการกินเนื้อสัตว์ แล้วก็ให้เคร่งครัดในศีลตลอดจนมารยาทต่างๆ ในการรับประทานอาหาร การประชุม การเดินถนนเป็นต้น ซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นนิกายที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วนะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าชาวญี่ปุ่นมีมารยาทก็เนี่ยแหละครับ นิกายริสุน่าจะประมาณนี้ นิกายที่5 นิกายกุชาไม่ต้องพูดถึงนะดูเหมือนว่าจะหายไปแล้ว แล้วก็นิกายที่6 โจจิสุก็คล้ายๆกัน ทั้ง2นิกาย2อันสุดท้ายเนี่ยเป็นฝ่ายหินยาน ที่จริงแล้วเรื่องราวพระพุทธศาสนาในญี่ปุ่นนี้ยังมีอีกเยอะเลยครับ รวมไปถึงเรื่องที่ว่า มีเหล่าคนบาปนะ พากันบวชเป็นพระเพราะว่าอยากจะได้ชื่อเสียง เป็นพระแล้วมีอำนาจอะไรประมาณนั้นด้วย แต่สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ